สวัสดีครับวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องมิติความยาวของเจ้า Camry สองจุดห้า Premium แล้วมันมีผลกระทบกับเรื่องของการถอยเข้าซองอย่างไรครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่า รถมันยาวขึ้นเนาะรถมันยาวขึ้นทั้งตระกูล Camry และตระกูล Accord ทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะถอยยากพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันมีวิธีและเทคนิคการถอยอย่างไรนะครับทุกคนเห็นได้ชัดเลยไหมเนี่ยครับไอ้นี่คือล้อติดหมอนแต่ลองดูความยาวครับดู ดูความยาวด้านหลังของ Camry ครับ เนี่ยครับ กับ Suzuki Swift แล้วก็อะไรเอ่ย Honda Jazz นะครับผม ฝากระโปรงหลังจะยาวยื่นขึ้นมาเยอะมาก แล้วดูข้างหน้าครับ ดูสิทุกคน <laughs> จะเห็นว่า Suzuki Swift กับ Honda Jazz หน้าเขาสั้นใช่ไหมแต่ว่า ของ Camry ตัวนี้หน้ามันยาวเพราะฉะนั้นการถอยเข้าซองมันก็จะ ค่อนข้างที่จะมีเทคนิค สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน
โดยคลิปนี้ผมจะพูดถึง Camry สองจุดห้า Premium และก็รวมไปถึง Honda Accord ไปด้วยเลยนะครับผมเพราะว่ามิติของเจ้า D segment ทั้งสองคันนี้มันประมาณ สี่จุดแปด ถึง สี่จุดเก้า เมตรครับ ซึ่งด้วยความที่รถเป็นรถหน้ายาวและหลังก็ยาวด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเลี้ยวออกจากซอยก็จะต้องเผื่อระยะวงเลี้ยวมากกว่าปกติ ซึ่งก็จะเหมือนกับการเลี้ยววนขึ้นห้างเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการวิ่งแซงเปลี่ยนเลนก็จะต้องเผื่อระยะมากกว่าเจ้ายาริส อัลติส ซีวิค หรือแม้กระทั่งรถ เอส ยู วี แบบ เอช อาร์ วี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ใน Google นะครับสำหรับเจ้า เอช อาร์ วี ที่ผมเคยได้เคยขับมานะครับ ก็จะประมาณ สี่จุดสี่ เมตรนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า Camry หรือ Accord สี่จุดแปด เมตรนะครับ ก็จะมีส่วนต่างถึง ศูนย์จุดสี่ เมตรกันเลยทีเดียว ถือว่ายาวมากครับ
เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับด้วยความที่ว่ารถมันหน้ายาวทุกคน ผมก็เลยกะจังหวะพลาดกะระยะพลาดทุกคนดูดิเห็นไหม คือ เข้าซองมันเห็นไหมมัน ตรงนี้เหลือเยอะเลยเพราะว่า ไอ้เจ้าหน้ามันยาวแล้วมันแบบว่ากะจังหวะกะกะระยะพลาดไปต้องอาศัยความเคยชินสักอีกสักนิดนึงครับทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ สาธิตการถอยรถแบบเอา หลังเข้านะครับทุกคนถอยเข้าซองนะ นี่นะเดี๋ยวผมจะถอยเข้าช่องที่สามแล้วกันนะครับทุกคนคือรถมันยาวอะครับทุกคนเห็นไหม รถมันยาวนะแล้วก็ เวลาเรา จะเอาหัวออกไปทางนู้นนะทุกคนมันจะต้อง ปัด ต้องเขาเรียกอะไรล้อหลังเนี่ยมันต้องต้องต้องเท่ากับเส้นเส้นเนี้ยพอดีทุกคนอันนี้คือ อันเนี้ยคือช่องที่สามนะครับทุกคนที่ผมจะเอาเข้านะล้อหลังมันจะต้องปัด มันต้องตรงนี้ครับ มันจะค่อนข้างงงนิดนึงนะทุกคน เห็นไหม นี่นี่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปึ๊บนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยดีดีหน่อยที่มัน ค่อนข้างที่จะ เปิดเลยอ่ะ อ่าเนี่ยครับ ดูนะ เห็นไหม เนี่ยปึ๊บ แล้วก็หักครับ หักเลย มันค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โห ดูดิ อ่ะเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็ดูดูข้างซ้ายครับ เห็นไหม ว่ามันจะตรงเส้นพอดีครับทุกคน อ่ะเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ค่อยๆ พวงมาลัยครับปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมนี่ มันก็จะตรงพอดีทุกคน เห็นไหม นะ ข้างนี้ก็ตรงเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะต้องแบบว่า โอ้โห ต้องแบบ ค่อนข้างที่จะ อ่าเบี้ยวแล้ว เบี้ยวแล้ว <laughs> ถ่ายคลิปไปด้วยเบี้ยวเลย อ่าโอเค ตั้ง ตั้งล้อตรงแล้ว แล้วนะครับ เนี่ยทุกคน ประมาณนี้ ซึ่ง โอ้โห อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดู ผลงานกันนะครับ ทุกคนว่า เป็นอย่างไรครับ ล็อกรถ อ่า ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อน แล้วลองดูครับทุกคน ว่าจะตรงไหมครับ ตรงอยู่นะ ตรงอยู่นะครับทุกคนดูดิเห็นไหมเนี่ยครับ ประมาณนั้นช่องที่สามตามนั้นครับทุกคน คือ รถมันค่อนข้างยาวครับ เออนะรถมันค่อนข้างยาวแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกันดูดีๆอ่ะแบบเอ่อเจ้า Camry สองจุดห้า Premium ตัวเนี้ย มัน เท่าไหร่วะ สี่จุดแปด เมตร เกือบ สี่จุดเก้า เมตร ก็ซึ่งไอ้เจ้า Accord กับ Camry ความยาวพอๆกัน นับเป็นเลขกลมๆนะกันนะครับผม สี่จุดแปด สี่จุดสี่จุดเก้า เมตร แต่ว่าถ้าเทียบกับเจ้า อุ้ยร้อนนะ เข้าไปข้างในดีกว่า ถ้าเทียบกับเจ้า เอ่อ Civic หรือ เอ่อ Civic หรือ Altis ก็ Civic กับ Altis เนี่ยได้ความยาวของเขาน่าจะประมาณ สี่ จุด เท่าไหร่วะ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดหก ประมาณนั้นนะครับ ประมาณตีเลขกลมๆก็คือ สี่จุดหก แล้วกันนะ สี่จุดหก เมตรนะครับ ก็อาจจะ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้านับจากไอตัว เอช อาร์ วี เนี่ย เอช อาร์ วี ที่ผมขายทิ้งไปอะนะ เอช อาร์ วี คันนั้นอะ สี่จุดสามแปดห้า เมตร อ่ะตีกลมๆเป็น สี่จุดสี่ ซึ่งอีกคันนี้ สี่จุดแปด มันยาวกว่ากัน ศูนย์จุดสี่ เมตรทุกคน เยอะนะ เยอะมากๆทุกคนก็เลยแบบว่า เฮ้ย แม่ง
การถอย เข้าเอ่อการถอยเข้าซอง การเอาหน้าเข้าอย่างไรก็ตามมันต้องปรับวิธีนิดหนึ่งนะครับผมนะก็เอาเอามาเป็นทริคให้กับทุกคนที่จะ ตัดสินใจซื้อ Camry หรือ Accord นะครับผมอันนี้ใช้ได้ทั้งหมดเพราะว่ามิติตัวถังมันพอๆกันครับ